สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทีมงานว่าตามนะครับ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต วัสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระแก้วมรกต ท้าวเวสสุวรรณ ข้าพเจ้าท็อปธนาชัยผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมทีมงานศิลปิน พระเอกนางเอกบางส่วนซึ่งเมื่อนี้ได้มาร่ำถวายก่อนที่ลูกเต่าลูกหลานจะได้ทำการแสดงบนเวที ขอตั้งจิตอธิษฐานร่วมจิตร่วมใจร่วมพลังอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามขอให้ลูกเต่าลูกหลานทีมงานทุกๆชีวิต เมื่อนี้จงเปิดที่เปิดทาง ให้ลูกเต่าลูกหลานได้ทำการแสดงเป็นไปในความราบรื่นไปด้วยดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติอันตรายใดๆทั้งปวงอย่าได้พบอันหางอย่าได้ผ่านอันหายอย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นขอให้ลูกๆหลานๆทุกๆชีวิตพร้อมทั้งพี่น้องผู้มาร่วมบุญกับทางวัดว่าของเฮาสำหรับค่ำคืนนี้จงประสบแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีมาต้องนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษหายอย่ามาพ่านม่านหายอย่ามาต้อง ขอความสุขขอความสมหวังขอความปังขอความดังขอความมั่งคั่งขอความร่ำขอความรวยขอความสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ขออำนาจบารมีท้าวเวสสุวรรณจงมาเกิดแก่ลูกแก่หลานทุกๆชีวิตด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อ้าวต่อไปเป็นการล่ำถวายเสียงเดี๋ยวจังฟ้อนเนาะ เรือตกสมัยกำลังลุงยุคปรับปรุงให้แป้นซาเดละนอง ตกสมัยบ้านป่าไฟย้อนองแก่งแรงเศร้าบ่เก่ามอง ขอวันพวกพี่น้องน้อพี่น้องอย่าทิมปล่อย สินเมืองเฮา มาขัดเก่าอย่าลาไล่อย่าห่างไปเรือแฟนละทาน และสมกับการสมัยลุงพยุงกันวันหน้ากาว มาละเด้อผู้สาวสาวน้อยลำเพิดโช คณะอายใหม่มารอง แม่นปอมแปนสายเนื้องเอ้ย เอ้ยน้อยเอ้ยละนา
ละว่าโอ้นอ ผู้ฟังเอ้ย ละสาวน้อยลำเพลินโชว์มาลำลองฉลองงานบ้านพ่อแม่นับเป็นบุญเด้อแท้ๆบ่ลืมในเรื่องพระคุณ คนรุ่นใหม่ หลายคนยังบ่คุ้น คำว่าหมอลำเพลิน มีก่อนเดินก่อนซอยท่าทีลีลาฟอน หลักก่อนสิบรรยายเรื่องต้องย่อครู ผู้สอนสั่ง ทำพิธีเด้อโยกอขอทองคำซอยสู่ และกราบขอพรผู้ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงละมา ตุ่ม อีกเครื่องซุ้มทางพี่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่าง ทางบาดาลไต่แม่น้ำให้มากำเหลื่อมเงา แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อองค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จเหตุให้คนได้ย่อยองซอยให้คน มาโฮม ตุ่ม
อันนี้คือพอพญาตลอดกาลครับคุณนันนันทพงศ์ต่อไปเป็นแม่พญาตลอดกาลคุณติ๋มกุสุมาลำถวายเสียง
และเดี๋ยวนี้ในเวลาสมควรแล้วทางลำไอ ทางเสียงเพลงสิได้เจ้าท่านใจเจ้าทานผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่าทุกลีลาบ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกไว้ทั่วหน้าวงสาวน้อยได้แข่งขัน สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ นั่งเป็นหนึ่ง บ่มีสอง หลังให้สมใจแฟนฟังบ่ตามพาย ดอกเด้อ ทาน
ผ่านไปกับแม่พญาตลอดการคุณติ๋มกุสุมาพี่ปอเดี๋ยวครับเพิ่งพี่ปอขออีกเอาปอมแปมมาที่พ่อนนำถวายเสียงลูก
ลาพ่อแม่ นางไปจำศีลสารในพนาตามผัวมา ถึงเวลาสิเต้าโค้งคืนบ้านดอกดังเดิม และเดินทางมาหอดห้องทำใหญ่น้อคู่หา ใจคะนิ่งผัวเพลงพำบุตตาน้อย และป่านนี้สามีคอย โอ้ยและป่านนี้สามีคอยสินอนคอยเมียสิตาย และสินสมุทรนทอนข้าวบุตรลาแก้วแม่เต้ามา โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ ละนา
คำ